เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีของเวียดนามได้ออกมาเรียกร้องให้บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีระดับโลกอย่าง Nvidia, Meta และ Google เข้ามาลงทุนในประเทศเวียดนาม และมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายประเทศ เพื่อเป้าหมายในการยกระดับสถานะของเวียดนามในห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีโลกให้แข็งแกร่งขึ้น การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในงาน AI-Semiconductor Conference ครั้งแรกของเวียดนามเลยครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นเวลา 3 วันในกรุงฮานอย และได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 1,000 คน รวมถึงบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกมากมาย เวียดนามกำลังเดิมพันด้วยจุดแข็งของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นประชากรวัยหนุ่มสาวที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยี ค่าแรงที่ค่อนข้างถูก การเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว รวมถึงเม็ดเงินลงทุนจำนวนมหาศาล จากบริษัทเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลกอย่างซัมซุง ในสุนทรพจน์ของนายกรัฐมนตรีเขาได้กล่าวกับผู้ร่วมงานว่า เราจะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตเร็วขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะทำให้คุณมีผลกำไรที่สูงขึ้น นอกจากนี้เขายังให้สัญญาว่าจะมีการปฏิรูปและทำให้การลงทุนง่ายขึ้น พร้อมทั้งเชิญชวนบริษัทต่างๆ และผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศให้เข้ามาให้คำแนะนำแก่รัฐบาล และนำเงินทุนและสินเชื่อเข้ามาลงทุนในประเทศมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าเวียดนามไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้เพียงลำพัง และเวียดนามต้องการร่วมมือและแบ่งปันกับพันธมิตรในภาคธุรกิจทั่วโลก นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้ขอให้บริษัทใหญ่ด้านเทคโนโลยีระดับโลก เปิดโอกาสให้ชาวเวียดนามได้เข้าร่วมในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง และให้บริษัทเวียดนามสามารถเข้าสู่ supply chain ระดับโลกได้ ปัจจุบันเวียดนามเป็นศูนย์กลางการผลิตสินค้าให้กับบริษัทต่างๆ เช่นซัมซุง แต่ส่วนใหญ่เป็นเพียงขั้นตอนการประกอบเท่านั้น โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดยังคงถูกเก็บไว้ในประเทศอื่น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มสูงขึ้น ทำให้บริษัทต่างๆ มองหาประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนอกประเทศจีน และเวียดนามซึ่งอยู่ใกล้กับจีนพอดี ก็กำลังพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับประโยชน์จากสถานการณ์นี้เต็มๆเลยครับ เรากำลังลงทุนในเวียดนาม เพราะเราเชื่อมั่นในความมุ่งมั่นของรัฐบาลเวียดนาม คุณไมเคิล คาแกน ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของ Nvidia กล่าวในงานประชุม คุณคาแกนเนี่ยบอกว่า Nvidia ได้จัดตั้งสำนักงานในฮานอย เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและสนับสนุนประเทศในการพัฒนา Ecosystem ด้าน AI ย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว Nvidia ได้ประกาศว่าจะจัดตั้งศูนย์วิจัยพัฒนา AI และ Data Center ในเวียดนาม หลังจากที่ผู้ก่อตั้งบริษัทอย่างเจนเซ่นฮวง ได้เดินทางมาเยือนและรับประทานอาหารกับนายกรัฐมนตรีในฮานอย หนึ่งในปัญหาหลักในการพัฒนาอุตสาหกรรม AI และ Semiconductor คือเรื่องของบุคลากร เวียดนามตระหนักดีว่าไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาและจีนได้ ซึ่งประเทศมหาอำนาจเหล่านี้เขามีการลงทุนจำนวนมหาศาล และมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่า ดังนั้นเวียดนามจึงต้องเร่งพัฒนาประชากรวัยหนุ่มสาวที่มีทักษะด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์เป็นทุนเดิม โดยประธานบริษัทเทคโนโลยี FPT ของเวียดนามเขากล่าวว่า คุณควรจะมองหาคนหนุ่มสาวที่มีพรสวรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ในเวียดนาม คนเหล่านี้เขายังคงกระหายที่จะเรียนรู้ และคุณอาจจะไม่พบคนที่มีความกระหายเช่นนี้อีกแล้วบนโลกนี้ นอกจากที่เวียดนาม วิศวกรชาวเวียดนาม ยอมนอนค้างคืนที่ออฟฟิศเพื่อให้ทำงานได้สำเร็จ ในช่วงการระบาดของโควิด -19 พนักงาน FPT หลายพันคนยอมห่างจากครอบครัวเป็นเวลา 4 เดือน และนอนที่ออฟฟิศเพื่อทำงาน นายกรัฐมนตรีเวียดนามกล่าวว่า ประเทศเขาจะฝึกอบรมบุคลากร 100,000 คนในด้านเทคโนโลยี AI และ Semiconductor ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และประเทศจะปรับโครงสร้างราชการเพื่อให้สนับสนุนการลงทุนและการเติบโตได้ดีขึ้น โดยคุณคริสโตเฟอร์เหงียน ผู้ก่อตั้ง Itomatic บริษัทจากซิลิคอนแวลลีย์เขากล่าวในงานประชุมครั้งนี้ว่า โอกาสของเวียดนามตอนนี้อาจเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งใน 4,000 ปีเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเวียดนามในการพัฒนาประเทศให้ก้าวทันโลกเทคโนโลยี และการได้รับความสนใจจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Nvidia Meta และ Google ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเวียดนามกำลังมาถูกทางแล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบข่าวสารและสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ